ตามความเชื่อโบราณกล่าวไว้ว่า หากแมวออกลูกแล้วไม่กินรกของมันเอง แสดงว่ามันต้องการให้โชคกับผู้ที่ได้พบเห็น ให้เก็บรกมาตากแห้งแล้วบูชา จะนำมาซึ่งโชคลาภ การค้าขายจะเจริญรุ่งเรือง เพราะตามธรรมดา แมวทุกตัวเวลาออกลูก มันจะหลบไปในที่ที่ปลอดภัย เพื่อออกลูกและเมื่อออกลูกแล้ว แม่แมวก็จะกินรกของมันเองจนหมด เพื่อเป็นอาหารบำรุงกำลัง เพราะตอนที่มันออกลูก มันจะเสียเลือดมาก จึงไม่ค่อยได้เจอรกแมวเหลืออยู่เลย นอกจากมันจะตั้งใจให้รกแก่เจ้าของของมัน รกแมวจึงจัดว่าเป็นของขลังที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ต้องผ่านการปลุกเสกใดๆ มีอานุภาพทางเรียกโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย ไม่มีอดไม่มีอยาก ใน EP นี้ทั้งช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จึงมีเรื่องเกี่ยวกับรกแมว มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ คือผู้เล่าก็เลี้ยงแมวค่ะ แต่เป็นแมวจรธรรมดานี่แหละค่ะ เรียกว่าเจ้าเหมียวมันเลือกเราให้เลี้ยงนะคะ เราไม่ได้เลือกเขา แต่ในเรื่องนี้ผู้เล่าไม่ได้เล่าเกี่ยวกับแมวของผู้เล่าหรอกนะคะ เพราะว่าแมวของผู้เล่าไม่มีโอกาสให้รกผู้เล่าหรอกค่ะ เพราะว่าผู้เล่าจับทำหมันหมดค่ะ เรื่องนี้จึงมาจากพี่ที่ทำงานเก่าของผู้เล่าเองค่ะ พี่เขาชื่อพี่ไม้นะคะ เดิมทีพี่ไม้เขาก็ไม่ได้เลี้ยงแมวหรอกค่ะ แต่เขาเลี้ยงหมา เขาให้เหตุผลในการไม่ชอบแมวว่ามันอึเหม็น ฉี่ก็เหม็น เลยไม่ชอบ และหมาที่พี่ไม้เลี้ยงก็ไม่ชอบแมวเหมือนกัน เวลามีแมวเดินมาใกล้บ้านอยู่ มันจะเห่ากันโชคไล่แมวหนีกระเจิงไปหมด ไม่มีแมวตัวไหนกล้าเข้ามาใกล้บ้านพี่ไม้เลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ เขาว่าไว้ว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ หากมีวาสนาต่อกัน ยังไงก็ต้องได้พบเจอกัน พี่ไม้เล่าว่า ตอนเช้าวันหนึ่ง พี่ไม้เปิดบ้านออกมา เพื่อจะเอาข้าวมาให้เจ้าก้องหมาที่พี่ไม้เลี้ยงไว้ตามปกติ แต่วันนี้พี่ไม้ต้องแปลกใจ เพราะเจ้าก้องมีแมวมานอนอยู่ข้างๆ โดยที่เจ้าก้องไม่เห่าไม่กัด ไม่ไล่เจ้าแมวตัวนี้เหมือนทุกครั้ง พี่ไม้ก็เรียกเจ้าก้องลุกขึ้นมากระดิกหางให้พี่ไม้เหมือนปกติ เจ้าเหมียวก็เดินมานั่งมองหน้าพี่ไม้ด้วย คราวนี้พี่ไม้เองถึงแกจะไม่ได้ชอบแมว แต่แกก็มีพื้นฐานของคนรักสัตว์อยู่แล้ว เลยไม่ได้ไล่เจ้าเหมียวไป และยังคลุกข้าวมาให้เจ้าเหมียวกินด้วย เพราะพี่ไม้คิดว่า เดี๋ยวมันก็คงจะไปเองไม่เป็นไรหรอก แล้วแกก็ออกไปทำงานตามปกติ แต่พอตกเย็นกลับมา ก็ยังเห็นเจ้าแมวอยู่กับเจ้าก้องเหมือนเดิม จนเป็นอย่างนี้ได้สัก2 อาทิตย์ พี่ไมค์คิดว่าเจ้าเหมียวคงไม่ไปไหนแล้ว ก็เลยตกลงที่จะเลี้ยงเจ้าเหมียว และตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าหลง หลงมันมีสีดำทั้งตัว และเป็นตัวเมีย ซึ่งก็เหมือนกับเจ้าก้องที่มีสีดำทั้งตัวและเป็นตัวเมียเหมือนกัน ผู้เล่ายังถามพี่ไมค์ว่า ไม่กลัวเหรอ เขาบอกว่าเลี้ยงแมวดำ มันเป็นสัตว์อัปมงคลนะ พี่ไมค์บอกว่าไม่กลัวหรอก เพราะสัตว์อะไร สีอะไรคือสิ่งมีชีวิตเหมือนเรา มันก็มีความต้องการน้อยกว่าคนด้วยซ้ำ เพราะมันก็แค่ต้องการอาหารการกิน มีที่นอนที่อบอุ่น มีที่อยู่ที่ปลอดภัย มันไม่เคยต้องการเพชรนิลจินดา แก้วแหวนเงินทองอะไร เพราะฉะนั้นมันคงไม่ลุกขึ้นมาทำอันตรายเราได้หรอก มันก็แค่ต้องการอาหาร และที่อยู่ที่ปลอดภัย แล้วก็ความรักจากเราบ้างเท่านั้นแหละ พี่มายบอกว่าก็ไม่เข้าใจคนที่ไม่รักสัตว์เหมือนกันนะ ไม่รักไม่ชอบ ก็แค่ไล่เขา เขาก็หนีไปแล้ว แค่ดีดน้ำใส่ แมวก็วิ่งไปไกลแล้ว บางคนไม่รักไม่ชอบ ยังไปทำร้ายมันอีก ใจร้ายกันจัง
พี่มายบ่นให้ผู้เล่าฟังอย่างนี้ละค่ะ
จนต่อมาเจ้าหลงตั้งท้อง พี่ไมค์ก็เลยเอาเจ้าหลงเข้ามาเลี้ยงในบ้าน และตอนเจ้าหลงออกลูก ก็ออกลูกมาแค่ตัวเดียว สีดำเหมือนกันเลย แต่มันเหลือรกไว้ไม่กิน พี่ไมค์บอกว่า แฟนพี่ไมค์บอกว่าให้เก็บรกไว้ แล้วนำไปตากแห้ง เพราะว่าแฟนพี่ไมค์เขาเป็นเซลล์ขายรถ เลยพอจะรู้เรื่องความขลังของรกแมวอยู่เหมือนกัน และหลังจากนั้น พี่ไมค์ก็เอาเจ้าหลงไปทำหมัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีลูกอีก หลังจากวันนั้นมา บ้านข้างๆพี่ไมค์ก็มีคนย้ายเข้ามาเช่าอยู่ บ้านพี่ไมค์เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ คนมาเช่าใหม่ เขามีอาชีพขายข้าวแกง เป็นคู่ผัวเมีย และยังไม่มีลูก แล้วก็ดูขยันทำมาหากินกันดี พอออกไปตลาดตั้งแต่ตี 3ทุกวัน กลับบ้านก็ช่วงบ่ายแก่ๆนั่นแหละค่ะ จนวันหนึ่ง ลุงผู้ชายแกก็มาคุยกับพี่ไมค์แล้วถามพี่ไมค์ว่า เห็นมีแมวสีดำท้องเดินอยู่แถวนี้บ้างไหม พี่ไมค์ก็บอกว่าไม่มีนะ ทำไมเหรอคะ ลุงขายข้าวแกงแกก็บอกว่า ถ้าเห็นให้เก็บไว้แกหน่อยนะ เพราะว่าแกอยากได้รกแมว จะเอามาทำเครื่องราง เอามาตากแห้ง มันจะมีสรรพคุณทางการค้าขายดี พี่ไมค์แกเลยเพิ่งรู้ว่า รกแมวดำยิ่งดี มีหน้าล่ะ ตั้งแต่แกได้รกจากเจ้าหลง แฟนแกก็ขายรถได้ดีกว่าเพื่อนๆ ได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายรถได้เยอะเลยล่ะค่ะ และตัวแกเองก็ถูกลอตเตอรี่อยู่บ่อยๆ เพราะว่าแกซื้อตามแม่แฟน เพราะว่าแม่แฟนแกเป็นคนชอบอุดหนุนรัฐบาล ทุกงวดแกรับปากลุงขายข้าวแกงไป แต่จริงๆแล้ว แกก็ไม่คิดจะไปดักจับแมวให้แกหรอกค่ะ เพราะว่าแกบอกว่า แมวท้องที่ไหนจะไม่ให้จับง่ายๆ ถ้าไม่ใช่เจ้าของมัน แล้ววันหนึ่งหลังจากได้คุยกับลุงขายข้าวแกง แกก็เห็นลุงขายข้าวแกง แกเอาแมวดำแต่ไม่ได้ดำทั้งตัว ใส่กรงมาตัวหนึ่ง พี่ไมค์ก็ถามแกว่าไปเอามาจากไหนล่ะ ลุงแกก็บอกว่าให้เด็กที่ตลาดมันดักมาให้ แล้วพี่ไมค์ก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก จนเวลาผ่านไปก็น่าจะเป็นเดือนอยู่เหมือนกันล่ะค่ะ แกบอกว่า แกเจอกับป้าขายข้าวแกงที่ตลาด แกเลยถามว่าได้รกแมวมาแล้วขายดีไหมล่ะป้า ป้าแกบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลย พี่ไมค์เลยถามว่าแล้วแมวออกลูกกี่ตัวล่ะ ไม่เห็นเคยได้ยินเสียงหรือไม่เห็นตัวเลย ป้าแกบอกว่าเอาไปปล่อยหมดแล้ว เพราะว่าลุงแกอยากได้แค่รกแมว ไม่ได้อยากเลี้ยงแมว พี่ไมค์บอกว่า ฟังแล้วก็นึกสงสารแมวกับลูกๆเลย เพราะไปดักเขามา อยากได้แค่รกเขา แต่ไม่คิดจะเลี้ยงเขาและยังเอาเขากับลูกที่ยังเล็กอยู่ไปทิ้ง มิน่าล่ะ รกแมวเลยไม่ส่งผลที่มีอานุภาพที่ดีเท่าไหร่ เพราะว่านอกจากเจ้าของเขาจะไม่เต็มใจให้แล้ว ไม่คิดจะเลี้ยงเขา ไม่คิดจะดูแลเขา ยังเอาเขากับลูกเล็กๆไปปล่อยทิ้งอีก พี่ไมค์ฟังแล้ว ก็ได้แต่ทำใจ และไม่ได้คุยอะไรกับสองคนนี้อีก จนผ่านมาสักพักหนึ่ง ลุงขายข้าวแกงแกก็มาถามพี่ไมค์ว่า อยากได้ลูกแมวไหมล่ะ มีแมวไปออกลูกไว้ที่ร้านแก พี่ไมค์บอกว่า ไม่เอาค่ะ เพราะที่มีอยู่นี่ก็พอแล้ว ลุงแกก็เข้าบ้านไป พอสักตอนตี 3ของวันถัดมา พี่ไมค์บอกว่า แกได้ยินเสียงเจ้ากองเห่ากันโชค และแกได้ยินเสียงลูกแมวขู่ แกก็เลยลุกมาดู ปรากฏว่าเห็นเจ้ากองกำลังกัดลูกแมวอยู่ อายุไม่น่าเกิน2 เดือน แกรีบวิ่งเข้าไปช่วย แล้วก็มาดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เจ้าลูกแมวนี้ก็ตายซะแล้ว พี่ไมค์ร้องไห้เสียใจ และต่อว่าเจ้ากองเป็นการใหญ่ แฟนพี่ไมค์ลงมาดู ก็บอกพี่ไมค์ว่า อย่าไปว่าเจ้ากองมันเลย มันเป็นธรรมชาติของหมา แต่ที่เจ้ากองมันไปกัดเจ้าหลงเพราะเจ้าหลง มันมีวาสนาที่จะได้มาอยู่กับเรา พี่ไมค์เลยเอาเจ้าตัวเล็กไปฝัง แต่วันต่อมาก็เกิดเหตุการณ์แบบเดิมซ้ำอีก จนผ่านมา6 วัน จนตัวสุดท้าย มันตาบอดด้วยค่ะ แล้วพี่ไมค์ก็สังเกตว่า เจ้าก้องมันคอยจะนั่งเฝ้าอยู่ตรงข้างกำแพงที่ติดอยู่ตรงข้างบ้านของลุงกับป้าที่ขายข้าวแกงทุกวันตอนแรก แกก็คิดว่าลูกแมวคงหลงมาเอง แต่หลงยังไงถึงมาเวลาเดิมและอายุไม่เกิน2 เดือนทุกตัวเลย พี่ไมค์แกเลยคิดว่า มันจะต้องมีใครโยนข้ามกำแพงมาแน่ๆวันนั้นแกเลยรอให้ลุงกับป้ากลับมา แล้วแกก็ไปจุดธูปที่ศาลที่อยู่ตรงข้างๆกำแพงบ้านแกที่ติดกับฝั่งลุงกับป้า แล้วแกก็พูดออกมาดังๆว่า ถ้าหากลูกแมวมันหลงเข้ามาเอง ก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้ามีใครโยนเข้ามาและตั้งใจให้เจ้าก้องมันกัดจนตาย แกก็ขอให้เวรกรรมนั้นส่งผลอย่างรวดเร็วและสาสมกับสิ่งที่มีคนทำไว้ เล่าถามแกว่า ไม่กลัวบาปหรอไปแช่งเขาพี่ไมค์บอกว่าไม่กลัวหรอก ตอนนั้นโกรธมากกว่าเพราะเขาทำแบบนี้เขาใจดำเกินไป ทำให้พี่ไมค์นอนไม่หลับแล้วต้องมานั่งร้องไห้ ทุกตี 3และยังทำให้เจ้าก้อง ต้องมาก่อเวรสร้างกรรมติดตัวมันไปอีกเพราะจะว่าไปแล้ว มันก็เป็นธรรมชาติของหมาที่ไม่ถูกกับแมว มันก็กัดแต่พี่ไมค์บอกว่าหลังจากวันที่จุดธูปแช่งแล้วพูดดังๆก็ไม่มีลูกแมวหล่นมาให้ก้องกัดอีกเลย และพี่แมวยังบอกอีกว่าพี่แมวแกล้งพูดให้สองคนนั้นได้ยินอีกว่าหลวงพ่อที่วัดที่พี่ไมค์ไปทำบุญ ก็บอกว่า แมวเป็นชาติสุดท้ายของคนเขามาใช้กรรม หมดกรรมแล้วเขาก็จะไปเกิดเป็นคน คนที่ฆ่าแมวก็เหมือนกับไปตัดกรรมเขาในชาติสุดท้ายคนคนนั้นก็ต้องรับใช้กรรมของมันต่อไป เขาจึงบอกว่า ฆ่าแมวก็เหมือนฆ่าเณรไงล่ะ และหลังจากวันนั้นถัดมา น่าจะสักประมาณ 4-5 เดือนลุงขายข้าวแกงแกก็ไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ต้องเข้าออกโรงพยาบาลจนขายข้าวไม่ได้พบป้าแกก็ต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาลทุกวัน จนต่อมา ลุงก็เสียชีวิตลงป้าแกก็เลิกขายข้าวแกงและย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด นี่แหละค่ะ เรื่องที่พี่ไมค์เล่าให้ผู้ฟังฟัง พี่ไมค์ยังบอกว่า ตอนลุงขายข้าวแกงแกเป็นมะเร็งปอด หมอยังหาสาเหตุไม่พบเพราะว่าลุงแกก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แกยังคิดเลยว่า นี่แหละเวรกรรมส่งผลแล้ว อ้อ ขอแถมอีกเรื่องนึงนะคะ คือเรื่องหนวดแมว ยังจำแม่ของแฟนพี่แมวได้ใช่ไหมคะ แกชอบเสี่ยงโชค แกบอกพี่ไม้ว่า ถ้าเห็นหนวดของเจ้าหลง หรือลูกเจ้าหลงหล่น ให้เก็บไว้ให้แกด้วยนะ แกจะเอาใส่กระเป๋าสตางค์ไว้นำโชค และช่วยเรื่องคุ้มกันภัยจากสิ่งชั่วร้าย แต่อย่าไปตัดมันมานะ เพราะว่ามันจะต้องเอาที่ร่วงเอง เพราะแสดงว่าเขาเต็มใจให้ ก็คงคล้ายๆกับรกแมวนั่นแหละค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นของขลังทุกอย่างที่ได้จากสิ่งมีชีวิตนั่นแหละค่ะ ถ้าเจ้าของเขาเต็มใจให้ มันก็จะมีอานุภาพในทางที่ดี แต่ถ้าไปบังคับ หรือเอาชีวิตเขาถึงจะได้มา ก็ส่งผลทางตรงกันข้าม ผู้เล่าก็มีหนวดเจ้าแมวนะคะ ที่บ้านผู้เล่าใส่กระเป๋าตังค์ไว้เหมือนกันค่ะ แต่มันหล่นเองนะคะ ผู้เล่าไม่ได้บังคับหรือตัดมา เพราะผู้เล่าก็พูดขอกับเจ้าเหมียวดีๆนี่แหละค่ะ ผู้เล่าบอกกับเจ้าเหมียวว่า แม่อยากได้หนวดแมว มีตัวไหนจะให้แม่ได้ไหมนะ แต่ก็คงไม่มีมั้งคะ เพราะแต่ละตัวก็ทำหน้าเฉยๆ เหมือนไม่สนใจกันหมด แต่ไม่น่าเชื่อค่ะ ตอนเช้า ผู้เล่าเจอหนวดแมวหล่นอยู่บนที่นอนหนึ่งหนวด แปลกใจนะคะ และเช่นเคยนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ